สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง เช้าวันนี้นะครับสำหรับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ในตั้งแต่ช่วง หกนาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ ในช่วงเช้านะครับ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับมีอยู่ในโซนทางด้านภาคอีสานตอนบนนี้นะครับ ซึ่งเป็นโซนที่ฝนตกบ่อยในช่วง เช้าตรู่นะครับเป็นฝนตกค้างต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนี้นะครับ จังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานีแล้วก็บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ เป็นจังหวัดที่มีโอกาสที่เกิดฝนในช่วงเช้า แล้วก็ในส่วนของเชียงรายนะครับเชียงรายไม่ว่าจะเป็นพญาเมงรายอำเภอเทิงนะครับอำเภอเชียงแสนนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกในช่วงเช้านี้นะครับ แล้วก็จันทบุรีแล้วก็ตราดยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องในส่วนของฝนตกนะครับจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ แล้วก็ฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกนะครับตรงนี้แปด หกนาฬิกา พอมาดูช่วงสายแปดนาฬิกานะครับ โซนที่มีเกิดมีโอกาสเกิดฝนตกก็คือ ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับระยองจันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทางด้านตอนบนนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็แม่ฮ่องสอนรวมทั้งจังหวัดตากนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นทางด้านบึงกาฬนะครับบึงกาฬหนองคายอุดรธานีมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ในช่วงเช้า แล้วก็พอมาดูช่วงประมาณ สิบนาฬิกานะครับสายมานิดนึงนะครับ ก็เริ่มที่มีการกระจายตัวของฝนเข้ามามากขึ้นนะครับแต่ที่ต้องเฝ้าระวังยังคงเป็นภาคตะวันออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับจันทบุรีตราดนี่ยังคงเฝ้าระวัง ส่วนปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วก็มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ ภาคใต้เอ่อภาคอีสานตอนใต้นะครับมีโอกาสเกิดฝนประปรายนะครับไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษ อุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ส่วนภาคใต้วันนี้ฝนยังไม่มีนะครับในช่วงประมาณสายๆนี้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับแล้วก็ช่วงเที่ยงนะครับ ก็จะเริ่มมีการกระจายตัวของฝนเข้ามามากขึ้นนะครับ ทางด้านตรงนี้แม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ แล้วก็ จังหวัดตากนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่จังหวัดตาก แล้วก็กำแพงเพชรนะครับสุโขทัยอุทัยธานีกาญจนบุรีนะครับ นครสวรรค์เพชรบูรณ์ ขอนแก่นชัยภูมินะครับแล้วก็สุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรนะครับกาฬสินธุ์ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับอีสานมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับในช่วงบ่ายนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทางด้านภาคตะวันออกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ แล้วก็ ภาคใต้เริ่มมีฝนก็มานะครับประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพรบางส่วน รวมทั้งภูเก็ตตรังนะครับฝั่งนี้ที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนได้บางส่วนนะครับ นี่คือในช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับ แล้วก็พอมาดูช่วง <coughs> บ่ายเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับแล้วก็บ่ายนี้ก็จะเป็นโซนนี้นะครับจังหวัดเชียงราย เชียงรายเชียงใหม่นะครับแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ลำพูนลำปางบางส่วน พะเยานะครับ พะเยาน่านแล้วก็แพร่นะครับ พะเยาน่านแพร่เชียงรายมีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็จังหวัดตากนะครับจังหวัดตาก จังหวัด แม่ฮ่องสอนกำแพงเพชรนะครับอุทัยธานี สุโขทัยนะครับนครสวรรค์พิจิตร เพชรบูรณ์ครับ แล้วก็ขอนแก่น เพชรบูรณ์ขอนแก่นชัยภูมินะครับจังหวัดเลยอุดรธานีนะครับ หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็นครราชสีมาระยองจันทบุรีตราดนะครับระยองจันทบุรีตราดสระแก้วปราจีนบุรีนะครับ กรุงเทพฉะเชิงเทราฝั่งนี้กาญจนบุรีนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ตรงนี้ช่วงบ่ายนิดๆนะครับแล้วก็ ภาคใต้นี่จะเป็นชุมพรนะครับ แล้วก็กระบี่ตรังนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วง บ่ายวันนี้นะครับตรงนี้โมเดลช่วงบ่าย แล้วก็บ่ายมานะครับอีกนิดนึงนะครับสิบสี่นาฬิกานะครับก็มีเริ่มมีฝนกระจายเข้ามานะครับฝั่งตะวันตกนะครับมาตามรอบ แถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย พะเยานะครับแล้วก็ น่านแพร่นะครับอุตรดิตถ์กำแพงเพชรนะครับ แล้วก็กาญจนบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์พิจิตรนะครับ เพชรบูรณ์จังหวัดเลยนะครับ อุดรธานี แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฉะเชิงเทรานะครับระยอง จันทบุรีนะครับสระแก้ว นครราชสีมานะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับสวนผึ้งก็จะเป็นราชบุรีกาญจนบุรีนะครับฝั่งนี้ แล้วก็ทางด้าน ประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรแล้วก็ภูเก็ตตรังนะครับ มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับตรงนี้โมเดลช่วง <coughs> สิบสี่นาฬิกานะครับขออภัยนะครับช่วง สิบสี่นาฬิกา พอช่วง สิบห้า สิบหกนาฬิกานะครับ การกระจายของฝนก็เข้ามามากขึ้นนะครับเดี๋ยวดูพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ฝนยังมาเยอะในช่วงบ่ายถึงค่ำเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายนะครับพะเยาน่าน แพร่นะครับลำพูนลำปางอุตรดิตถ์ สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชร พิจิตรนะครับ นครสวรรค์อุทัยธานีนะครับชัยนาท สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะครับกาญจนบุรี ราชบุรีเพชรบุรีนะครับแล้วก็ ปราจีนบุรีสระแก้วนะครับบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานี ยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ดนะครับ ขอนแก่นหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ ชัยภูมิบางส่วนนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นโซนทางด้านภาคใต้เพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็นครศรีธรรมราช ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ต่อเนื่องนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ดูโมเดลตรงนี้ <coughs> แล้วก็พอช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ ช่วงประมาณหัวค่ำนะครับโซนนี้ จังหวัดพิษณุโลกนะครับพิษณุโลกนครสวรรค์ แล้วก็พิจิตรนะครับเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่เชียงรายน่าน นครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนะครับพระนครศรีอยุธยา แล้วก็นนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพราชบุรีนะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงตรังนะครับแล้วก็สงขลานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งตะวันออกก็จะเป็นปราจีนบุรีสระแก้วนะครับแล้วก็ อีสานบุรีรัมย์สุรินทร์ อุบลราชธานีอำนาจเจริญร้อยเอ็ดยโสธรกาฬสินธุ์ มุกดาหารสกลนครนครพนมนะครับบึงกาฬ อุดรธานีหนองบัวลำพูแล้วก็เลยนะครับที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนได้ต่อเนื่องนะครับตรงนี้ สิบแปดนาฬิกาพอมาดูช่วง ยี่สิบนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นฝั่งนี้ แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่ เชียงราย น่านนะครับแล้วก็ อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับพิจิตร นครสวรรค์นะครับเพชรบูรณ์ สระบุรีลพบุรีพระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรีนะครับ นนทบุรีนครปฐมนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นนครราชสีมามหาสารคาม อำนาจเจริญมุกดาหารนครพนมนะครับ แล้วก็บึงกาฬสกลนครครับอุดรธานีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตรงนี้ช่วง ประมาณ ยี่สิบนาฬิกานะครับไปดู สายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ พอช่วง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ อุดรธานีนะครับอุดรธานีหนองคายบึงกาฬ สกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็เชียงรายเชียงใหม่แล้วก็น่านนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ นครศรีธรรมราชแล้วก็ยะลานะครับ มีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับตรงนี้ช่วงประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับแล้วก็จนกระทั่งถึงดึกๆนะครับเที่ยงคืน ก็จะเป็นโซนนี้นะครับ ฝั่งนครพนมสกลนครนะครับ นครพนมสกลนครบึงกาฬหนองคายอุดรธานีบางส่วนนะครับ มีโอกาสเกิดฝนแล้วก็จังหวัดน่าน แล้วก็เชียงรายนะครับเชียงรายแล้วก็ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากบางส่วนนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงดึกๆแล้วก็ภาคใต้นครศรีธรรมราชสงขลายะลาตรังนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงเช้านี้ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศในกลางยุโรปนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ